เป็นคนใจดีชอบทำบุญทำทาน ส่วนฝ่ายภรรยานั้นเป็นคนตระหนี่ชอบดุด่าสามีทุกครั้งที่เห็นสามีทำทาน เมื่อถึงวันพระแปดค่ำสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำสามีชอบไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้าที่วัด บางวันก็ถือศีลอุโบสถพักค้างแรมที่วัด รุ่งเช้าจึงกลับบ้านและถูกภรรยาด่าว่าค่อนขอดต่างๆ นานา สามีก็ได้อธิบายให้ฟัง เล่าธรรมให้ฟัง แต่ยิ่งเล่าก็เหมือนเอาน้ำมันราดเข้าไปที่กองไฟ ไฟยิ่งโหมแรงหนักขึ้นไปอีก เขาจึงแก้ปัญหาโดยการทำเป็นไม่ได้ยิน อยู่มาวันหนึ่ง ฝ่ายภรรยาอยู่ๆก็เกิดเป็นลมหน้ามืด ล้มตายลงอย่างปัจจุบันทันด่วน และทันทีที่สิ้นลมหายใจลง นางได้พบกับยักษ์ใหญ่สองตนที่มีดวงตาแดงก่ำ คือบริวารของท้าวเวสสุวรรณ แต่เป็นทูตพญายม ถือกระบองขนาดใหญ่ มายืนอยู่ข้างหน้า พร้อมกับสั่งนางว่า นางเรวดีผู้บาปหนัก จงลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ นรกได้เปิดแล้วสำหรับเจ้า พวกเราจะนำเจ้าไปลงนรก ให้สมกับความชั่วที่เจ้าทำไว้ นางเรวดีตกใจกลัว และพยายามถามว่านางทำผิดอะไร ถึงจะได้ไปเกิดในนรก ยักษ์ทูตพญายมบอกว่า ตอนเจ้ามีชีวิตอยู่ เจ้าไม่เคยให้ทาน เป็นคนตระหนี่ มักโกรธ ขี้โมโห ลวงสามีและด่าว่าพระสงฆ์ แต่ก่อนที่ทูตพญายมจะพานางไปนรกนั้น เขาได้พานางไปดูสวรรค์ของหมู่เทวดาทั้งหลายก่อน เพื่อจะให้นางรู้ว่าคนที่ทำบุญนั้นเขาไปเกิดที่ไหนกัน เมื่อไปถึงสวรรค์นางได้เห็นวิมานทองหลังหนึ่งมีรัศมีดั่งแสงพระอาทิตย์ สวยงามเรืองรองน่าอยู่น่าอาศัยมาก ปกคลุมด้วยตาข่ายทองคำ และเนืองแน่นไปด้วยเทพบุตรและเทพธิดาทั้งหลาย แต่ละนางนั้นก็ล้วนงดงามยิ่งนัก เหล่าเทพธิดาทั้งหลายพากันสาละวนอยู่กับการลูบไล้ร่างกายด้วยจันหอม ประดับวิมานทองทั้งภายในและภายนอก อยู่เหมือนไม่สนใจนางกับยมทูต นางถามว่าวิมานทองนี้เป็นของใคร ยักษ์สองตนบอกว่าเป็นของอุบาสกคนหนึ่งว่าชื่อว่านันทิยะ อยู่ในกรุงพาราณสี ในเวลานี้เขายังมีชีวิตอยู่ เขาเป็นคนใจบุญ เป็นคนให้ทาน นี่เป็นวิมานของเขา เมื่อได้ฟังอย่างนั้น นางเรวดีจึงกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นก็เป็นวิมานของสามีฉันนะสิ ฉันเป็นภรรยาของเขา ถ้าอย่างนั้นฉันก็มีสิทธิ์ในวิมานนี้สิ ทรัพย์สมบัติทั้งหมดในวิมานนี้ก็ต้องเป็นของฉันด้วยสิ บัดนี้ฉันจะอยู่ในวิมานนี้ ฉันจะไม่ไปนรก ว่าแล้วนางก็สะบัดแขนออกจากยักษ์วิ่งหนีเข้าไปในวิมานนั้น แต่ทันทีที่นางวิ่งเข้าไปถึงวิมานนั้น วิมานทั้งหลังก็หายไป แต่พอถอยกลับมาวิมานก็กลับมาอีก แต่พอถอยกลับมาอยู่ที่เดิมวิมานก็ปรากฏขึ้นอีก ครั้นกลับเข้าไปใหม่วิมานก็หายอีก พอถอยกลับออกมาวิมานก็ปรากฏขึ้นอีก สมบัติอันเป็นทิพย์ทั้งหลายนะที่เห็นอยู่มากมาย เมื่อนางหยิบจับสิ่งใด สิ่งนั้นก็หายวับไป แต่พอถอยห่างออกมา สิ่งนั้นก็กลับมีตามเดิม นางไม่อาจสัมผัสทิพย์สมบัติเหล่านั้นได้เลยสักชิ้นเดียว เมื่อเห็นดังนั้น ยักษ์สองตนจึงได้พูดกับนางว่า นี่ไม่ใช่สมบัติของเจ้า แล้วพานางไปยังนรก เมื่อไปถึงนรกขุมที่เขาจะโยนนางลงไปนั้น นางได้ถามว่า นรกนี้ นรกนี่นรกอะไร ทำไมจึงเต็มไปด้วยอุจจาระ ปัสสาวะและสิ่งสกปรกมากมายเช่นนี้ และอุจจาระนี้ก็เหม็นร้ายกาจคละคลุ้งกันไปหมด นรกนี้ชื่ออะไร นายนิรบาลตอบว่า นรกนี้ชื่อว่าสังสวกะนรก มีความลึกร้อยชั่วคน ที่นี่จะเป็นที่หมกไหม้อยู่ของเจ้าหลายพันปี นางได้ถามนายนิรบาลกลับไปว่านางได้ทำกรรมอะไรถึงได้มาตกนรกขุมนี้ นายนิรบาลตอบว่าเจ้าลวงพระสงฆ์และวณิพกจำนวนมากว่าข้าไม่มีบ้าง สามีข้าไม่อยู่บ้าง เพื่อหลอกให้พระสงฆ์และวณิพกไปจากบ้าน เพื่อไม่ให้สามีทำทาน บางครั้งก็ด่าว่าเป็นคนไม่รู้จักทำมาหากิน ได้แต่เที่ยวขอผู้อื่นบ้าง กรรมเหล่านี้แหละที่ทำให้เจ้ามาเกิดที่นี่ นายนิรบาลได้อธิบายให้นางฟังว่า นางจะถูกลงโทษด้วยการตัดมือ ตัดเท้า ตัดหู ตัดจมูก ต่อจากนั้นฝูงกาปากเหล็กก็จะพากันมารุมจิกกินเนื้อตัวเจ้าให้ดิ้นทุรนทุรายอยู่ในนรกนี้จนกว่าจะสิ้นกรรมที่ทำไว้ เมื่อได้ยินดังนั้น นางเรวดีได้ร้องไห้อ้อนวอนนายนิรบาลให้ปล่อยตัวและสัญญาว่าถ้าได้กลับไปเกิดเป็นคนอีก ดิฉันจะสร้างแต่กุศลกรรม จะทำทุกอย่างให้คนอื่นมีความสุข จะให้ทาน จะประพฤติธรรม จะสำรวม จะถือศีล นายนิรบาลกล่าวว่า เมื่อเจ้าเป็นมนุษย์เจ้าประมาทมัวเมา ไม่ทำกรรมดี บัดนี้จะมาร้องไห้โอดครวญทำไมเล่า เจ้าจะต้องเสวยกรรมที่เจ้าทำไว้ ไม่มีใครลงโทษใครได้ นอกจากกรรมที่เจ้าทำไว้ ก่อนที่จะถูกนายนิรบาลจับขาทั้งสองโยนลงในหลุมขุดนรกนั้น นางได้สั่งนายนิรบาลให้มาบอกผู้คนในโลกมนุษย์ว่า ถ้าใครอยากไปเกิดในสวรรค์จงหมั่นทำทานด้วยผ้านุ่ง ผ้าห่ม ที่นอน ที่นั่ง ข้าวและน้ำ ถวายให้แก่สมณพราหมณ์ผู้ไม่มีพิษภัยกับใครๆ ก็จะได้เกิดร่วมกับเทวดาในสวรรค์ ถ้าดิฉันได้ไปจากที่นี่และได้เกิดเป็นมนุษย์อี ดิฉันจะทำบุญให้มาก จะรักษาศีลให้มาก จะประพฤติธรรม จะถือศีลอุโบสถทุกวันพระแปดค่ำ สิบสี่ค่ำ หรือสิบห้าค่ำ ตลอดระยะเวลาสามเดือน เมื่อสิ้นคำพูดก็ถูกนายนิรบาลจับเท้าทั้งสองข้างขึ้น โยนให้ศีรษะจมหายเข้าไปในหลุมอุจจาระนั้นในทันที จากเรื่องนี้เป็นเครื่องเตือนใจได้ว่าคนเป็นสามีภรรยากันนั้นอย่าคิดว่าคนหนึ่งทำแล้วก็แล้วกัน ใครทำก็เหมือนกัน สามีทำย่อมสามีทำภรรยาย่อมได้ด้วย ภรรยาทำสามีก็ย่อมได้ด้วย ไม่ควรคิดเช่นนั้น ควรทำด้วยตัวเองเป็นอันถูกต้องที่สุด บุญที่เราทำไว้เป็นเหมือนญาติมิตรและสหายผู้มีใจดี ย่อมดีใจทุกครั้งได้ต้อนรับเราผู้จากบ้านไปนาน และกลับมาโดยปลอดภัย แม้ฉันใดบุญทั้งหลายก็ต้อนรับคนผู้ทำบุญไว้ ซึ่งจากโลกนี้ไปสู่โลกหน้า เบื้องหน้านั้นฉัน ฉะนั้นเหมือนกัน ขอสรุปท้ายด้วยพุทธสุภาษิตที่ยกแสดงไว้ตั้งแต่แรกว่า นะหิธัมโม อธัมโม จะอุโภ สมวิปากิโน ธรรมและอธรรมทั้งสองอย่างนี้ให้ผลไม่เหมือนกัน อธัมโม นิรยัง เนติ อธรรมจะนำไปสู่นรก ธัมโม ปาเปติ สุขตินติ ส่วนธรรมจะนำไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เทศนาปริโยสาเน ในการเป็นที่สิ้นสุดลงแห่งพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพได้แสดงธรรมมาในการว่าด้วยนรกสวรรค์ได้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว จึงขอยุติพระธรรมเทศนาลงไว้เพียงเท่านี้ ในท้ายที่สุดแห่งพระสัทธรรมเทศนานี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ สมบูรณ์ด้วยลาภยศสรรเสริญสุขตลอดไป ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ แสดงพระสัทธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่กาลเวลา ขอยุติพระสัทธรรมเทศนาลงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
อ่า
ผู้นำอามาตตังนางนาคคนนาย ปากันไปแวดพอฟองดำเดือนทองมาอยู่ห้องอุทยานเพื่อสำราญยังย้อนกับนางน้อยอ่อน
ศึกษา ที่บุตรมาเจ้า
ติอายุวันโน สุขัง พา ลังลุตตะปะมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต
สาธุสาธุสาธุ อันดับต่อไปเราจะได้แผ่เมต